สวัสดีครับทุกคนผมวาวาป่าสักนะครับจากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับวันนี้นะครับด้านหลังของผมเนี่ย ไม้ไม่มีใบเลยนะฮะไม้ไม่มีใบสักต้นเลยเกิดจากน้ำท่วมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอยู่ที่บ้านพี่ช่างเขียวเพื่อมารับกระถางนะครับวันนี้ผมสั่งกระถางไว้ให้เพื่อนๆได้ดูว่ากระถางที่นี่มีความสวยงามยังไงทำไมผมถึงต้องใช้กระถางที่นี่นะครับผมบอกเลยนะครับสายประกวดนะครับไม่ควรพลาดเลยสำหรับกระถาง ของช่างคนนี้นะครับแล้วก็ เป็นงานฝีมือที่สวยมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในกันโอเคเชิญเลยครับ อ่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูตรงสวน ชวนชมก่อนนะครับจริงๆแล้วชุดนี้นะครับไม้ชุดนี้เนี่ยผมคุยกับพี่เขียวเบื้องต้นแล้วนะครับเป็นไม้ชุดที่จมน้ำทั้งหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นชวนชวนชมอ่าราชินีกิ่งตอนที่ไอพี่เขียวสรรสร้างให้เป็นบอนไซทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ไม้กำลังฟื้นตัวนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องตกใจนะทำไมไม้ไม่มีใบนะครับ ตอนนี้แต่ว่าเรามาดูกระถางกันวันนี้นะครับ เป็นกระถางรุ่นเดียวที่ผมมีความรู้สึกผมชอบมากแล้วก็ ต้องยังไงก็ต้อง
มีหลายอย่างนะผมว่า
ยังไงก็ต้องเตรียมอะครับต้องต้องใช้กระถางยี่ห้อนี้
หนังที่ไหนก็เป็นหิมะอย่างดูเคยดูหนังโอ้โห
นะฮะ พี่เขียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอเคพี่เขียวพี่เขียวพาไปดูกระถางที่ผมสั่งไว้ก่อนว่าว่าได้ได้ยังไงบ้างผมสั่งกระถางเมตรไว้ แล้วก็กระถาง หกสิบ สี่สิบนี่ครับพี่เขียวเตรียมมาให้แล้ว
อ่า อันนี้กระถางเมตรไว้กระถางเมตรทำไมที่สั่งไว้
นี่ครับกระถางเมตรหนึ่งที่สั่งไว้
นี่ อ่า
นี่
อันนี้หกสิบอันนี้ห้าสิบ
อ่าอันนี้นี่ครับ สั่งไว้ได้แล้ว
อ่าสั่งไว้สองอย่างสามอย่างเนาะ
สามอย่างครับ
แต่มีหลายอย่างเนาะ
นี่ครับ พี่เขียวกระถางที่เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นยังไงทำไมถึงถึงถึงมีรูปร่างไม่เหมือนกันเพราะที่นี่เขาเรียกกระถางอะไรนะครับพี่แบบเนี้ย
อ๋อ
เป็นกระถางปั้นนี้หรือว่ากระถางปูนกลึงอะไรยังไงครับทำไมทำไมถึงถึงแปลกจากที่อื่น เป็นสไตล์บอนไซป่ะฮะ
อ๋อ ใช่เป็นสไตล์บอนไซครับ
อ่า
เป็นกระถางที่ขึ้นรูปขึ้นมือหรือพิมพ์ทุกอย่างทำเองทั้งหมดไงแกะลายเองทุกอย่างทำเองหมดเลย
จริงเหรอฮะ
พิมพ์เพิ่มทั้งหมดเลย
ก็คือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวก็คือเหมือนถึงว่าพี่เขียวสร้างแบบขึ้นมาเอง
ใช่
แกะแบบเอง
ใช่
โหยแล้วก็ค่อยๆปั้นมือ
ปั้นมือเอาแกะมือ
ไม่ใช่แบบคือคือกระถางต้องบอกไว้ก่อนเพื่อนๆว่าทำไมเพื่อนอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกระถางมีสองลักษณะกระถางที่ปั้นมือกับกระถางปูนกลึง
ใช่
อ่า
อันนี้อันนี้ปั้นปั้นปั้นด้วยมือที่แกะอย่างแกะลงแกะลายเนี่ยแกะด้วยมือทั้งหมดเลยใช่งานมันก็ที่มันช้าค่อนข้างช้ามาก
ครับพี่ ครับพี่ โอ้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเบื้องต้นก่อนมาดูอ่าพี่เดี๋ยววันนี้ผมให้พี่เขียวเตรียมให้แล้ว
อย่าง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 เงี้ยอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ต้องมาแกะเองแกะแกะแบบก่อนแกะต้นแบบก่อน
เหรอครับ อ๋อพี่เขียวสร้างแบบด้วยตัวเอง
ใช่
นี่ครับ สร้างแบบด้วยตัวเองแบบนี้เลยครับ อันนี้แกะเองเลยเหรอพี่
แกะเองครับ
โอ้โห อันนี้เป็นกระถางแปดเหลี่ยมนะฮะแล้วก็ค่อยๆเอาแต่ละจิ๊กซอว์เหมือนกับจิ๊กซอว์นะแต่ละตัว
ใช่ใช่ใช่มามาประกอบกัน
เอามาประกอบกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกสรทำให้ดูก็ได้ครับพี่นี่อันนี้พี่เกสรเป็นแฟนแฟนพี่เขียวนะฮะ
ก็จะประกอบอันนี้
นี่ ประกบอันนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับวิธีการปั้นกระถางแบบนี้ครับ อันนี้ก็
เป็นงานหล่อ
อ่าเอาไปเป็นงานหล่อนะฮะอ่า เนี่ยพี่เกสรก็ใส่แบบนี้ นะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อครับพี่เกสร
ก็ก็จะใส่ปูน แล้วก็เอารูปขึ้น
อ๋อ อ๋อปาดขึ้น
ใช่ปาดขึ้นแล้วก็ใส่เหล็ก
ปาดขึ้น ใส่เหล็กเพื่อความแข็ง
แล้วนับ
ใส่เหล็ก
แรง
ใช่ใส่เหล็กก็จะใส่เหล็กที่
เอง ข่าวอีกนะ
ที่ที่ฐานเนี่ย
อืม
เขาไม่
สี่เส้น
ครับ
แล้วก็ใส่วง
ครับ
แล้วก็ใส่ตัวยึด
ครับ
ฐานนี้ แล้วก็ใส่วงนี้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็ ขึ้นรูปอีกรอบหนึ่งให้เสร็จ
ขึ้นเลงอ๋อก็ค่อยๆปาดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็นี่เราก็มาทำขอบ แล้วนี้เราก็ทำเอามือเนี่ยเกียงอ่ะอุปกรณ์อะนะ
ครับพี่
ขึ้นขึ้นรูปให้ได้
ขึ้นรูปเอา
ขึ้นรูปเอา
อืม
มันก็เป็นงานหล่อ
แล้ว มันเป็นงานหล่อนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่งานกลึง
ใช่งานหล่อพอพิมพ์แล้วเสร็จแล้วก็คืองานหล่อไม่ใช่งานกลึง
อ่ากลึงก็คือวิธีการแบบหมุนรอบ
หมุนปั้นทราย
ปั้นทรายอ๋อแต่นี่คือหล่อค่อยๆขึ้นรูปเอาทีละต้นทีเอ้ยทีทีละทีละใบทีละใบ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
วันหนึ่งสามารถทำได้กี่ใบครับพี่
ก็ถ้าทำคนเดียวเนี่ยจะทำถ้าชำนาญแล้วก็ประมาณสิบใบ
สิบใบต่อวันนะฮะ ว่าแล้วแล้วแล้วตอนนี้ออเดอร์ยาวไหมพี่
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆต่อเนื่องเรื่อยๆ ก็
<laughs> มันมีหลายแบบกระถางพี่ของของพี่มีหลายแบบมีรูปแบบไหนบ้างพี่อันนี้ที่ที่ที่ผมสั่งไว้คือกลมนะฮะ
ใช่ ก็จะมีกลม แปดเหลี่ยม
อ่า
หกเหลี่ยม
ครับ
แล้วก็สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมก็คือสไตล์บอนไซเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าเข้าเอ่อขอรูปของพี่เขียวมาให้เพื่อนๆดูว่า กลมเป็นแบบไหน
ใช่
แล้วก็เหลี่ยม เป็นแบบไหนแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
หกเหลี่ยมอ่า สี่เหลี่ยมทรงกลมก็จะมีทั้งสูงแล้วก็แล้วก็
เตี้ย
เตี้ยอ่าเป็นลักษณะบอนไซไปดูกระถางตรงนู้นก็ได้พี่ผมผมเมื่อกี้ผมแอบเดินดูมาแล้วรอบหนึ่ง นี่นะครับมาตรงนี้กันเนี่ยฮะอันนี้คือกระถางที่ ผมถามพี่เกสรแล้วเมื่อกี้นี้คือเป็นกระถางที่ไม้ไม้เสียหายจากน้ำท่วม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวผมขอคลิปตอนที่พี่เขียวไปนั่งอยู่บนหลังคาได้ไหม
ได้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 
อ่าเดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆดูว่า
ได้
ทำไมทำไมมันถึงแบบว่าเสียหายเยอะขนาดนี้ นะฮะ
ท่วมใครว่าดีฟ้า ฝนแรง สิว่าน้ำแห้งปล่อย ให้น้ำท่วมที่ยังดีฝ่าโอ้โหสวัสดีครับ ชาวประชาเฟซบุ๊กทั้งหลาย หนูก็ โอเค
อันนี้อันนี้เป็นกระถาง รูปสี่เหลี่ยมนะครับพี่
สี่เหลี่ยมอันนี้ก็จะ ใบเล็กสุด
ใบเล็กสุดไซส์เล็กสุดของที่นี่ที่ทำได้เนาะ
ใช่
อันนี้พี่เขียวก็แกะแบบเองเหรอฮะ
ใช่อันนี้ก็แกะแบบเอง
เนี่ยฮะโอ้เนี่ยกาว
จ้ะ
คือคือเป็นงาน handmade งานฝีมือจริงๆ
ใช่
โอ้อันนี้อันนี้คือกระถางสี่เหลี่ยม
เพ้น
เป็น paint
อันนี้ก็เพ้น
เป็น paint
เพ้นจมน้ำ
เป็น paint paint คือยังไงนะพี่
ก็ใช้สี สีน้ำอะคริลิก
อ่าฮะ
เพ้น ก็มันก็จะทนทนเหมือนสีทากระถางทั่วไปอ่ะ
อ๋อแต่ว่าใช้วิธีการ paint คือการวาดเอา
ใช่ใช่
วาดมือเลยแหละครับ
วาดมือ
เอาจริงเหรอพี่ตอนนั้นผมผมผมเห็นในภาพที่พี่พี่เขียวเขาโพสต์ไปผมนึกว่ามันเป็นแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นแบบ silkscreen แบบว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นกระถางทรงรี
วงลี
ทรงรีอ่าเดี๋ยวผมขอลืมผมผมลืมถามเรื่องเรื่องราคาไปครับพี่ไซส์เนี้ยครับพี่อันนี้ขนาดเท่าไหร่นะพี่กว้างเท่าไหร่นะ
ขนาด อันนี้ยี่สิบเจ็ดคูณ กว้างยี่สิบเจ็ด
อ่าครับ
คูณยี่สิบ
ยี่สิบ
สูงห้าเซน
อันนี้ขายยังไงครับไซส์นี้
ถ้างานทำสีแล้วส่วนมากทำงานทำงานทำสีถึงจะขาย
อ่า ส่วนส่วนมากก็คือผมแนะนำให้ให้แบบว่า เอ่อสั่งซื้อแบบที่ทำสีแล้วดีกว่าเพราะว่ามันสวยมากๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไม
ใช่ใช่ ใช่
ผมถึงอยากให้เป็นแบบนี้เพราะว่าผมใช้มาประมาณสี่ปีแล้วไม่เคยต้องทำสีใหม่เลยนะฮะกระถางเจ้านี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าแอบดูกันเมื่อกี้ผมไปแอบดูมาแล้วสีเนี่ยอย่างดีเลยของ เอส ซี จี ด้วย
ใช่
อ่าเรามาดูราคาเท่าไหร่นะครับพี่ตัวนี้
อันนี้เราก็ขายใบละร้อยราคาขายส่ง
ใบละร้อยเอง ราคาส่งด้วยนะ
แต่งานทำสี
อ่าฮะ
งานทำสีขายส่ง
ต้องมีจำนวนขั้นต่ำไหมฮะ
ไม่เท่าไหร่ก็ได้
ไม่เท่าไหร่ก็ได้อ๋อ
ใบหนึ่งสองใบก็ทำ <laughs> ทำหมด
<laughs> อันนี้เขาเรียกกระถางอะไรนะครับพี่ลายนี้
อันนี้สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมแต่อ๋อ
ก็งานที่พวกใส่ไม้บอนไซอะไรเงี้ย
อ่าครับไซส์นี้ขายเท่าไหร่ครับพี่ไซส์นี้
ไซส์นี้จะขายแค่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทโอ้โหเอามาดูตรงนี้บ้างอันนี้เป็นไซส์
อันนี้ก็ร้อยแปดสิบวงรีขนาดสี่สิบสามสิบสูงสิบเซน
เขาเรียก อันนี้ อ่า อันนี้ทำพร้อมทำสีแล้ว
พร้อมทำเสร็จแล้วร้อยแปดสิบบาท
อ่าราคาร้อยแปดสิบบาทนะฮะ ใครที่สะสมบอนไซ
ถ้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้
อ่าใครที่สะสมบอนไซหรือว่าทำเป็นชวนชมบอนไซก็สามารถสั่งได้นะฮะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเหรอครับพี่
สี่เหลี่ยมขนาดสี่สิบสามสิบเหมือนวงรี
สี่เหลี่ยม สี่สิบคูณสามสิบนะฮะ
ก็
ราคาไงฮะ
ร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันราคา
เออจริงเหรอ โอ้พี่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 อันนี้อะไรครับพี่กระถางแบบเนี้ยมันมี
อันนี้ก็ บอนไซเหมือนกัน
บอนไซเหมือนกัน
ก็อันนี้ก็รูปทรง จะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะจะเว้ามุมเขาก็นิยมเหมือนกันเพราะว่ามันจะแปลกจากสี่เหลี่ยมที่เป็นมุมนี้อันนี้จะขายอยู่ที่
อ๋อ
ถ้างานไม่มีลายก็ขายแค่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบถ้ามีถ้ามีลาย paint ล่ะพี่
ถ้ามีลายเพ้นท์
ลาย paint คือแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเดี๋ยวผมจะแปะภาพลาย paint ให้เพื่อนๆดูดีกว่าอ่า
อ๋อถ้าลายเพ้นท์ถ้าเป็นลายเพ้นท์งานวาดอ่ะจะขายใบละพัน
งานว่า ใบละหนึ่งพันบาทแต่ว่าทำไมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำไมต้องเป็นหนึ่งพันนะฮะ
ใช่ ค่ะ
มันสวยจริงๆทุกคน โอ้แล้วดูด้านนี้ด้านนี้ครับพี่ด้านนี้จะเป็นกระถางหกเหลี่ยมอ่าไซส์หกเหลี่ยม
ใส่หกเหลี่ยมอันนี้เป็นงานตอนทำกระถางแรกๆไม่มีไม่มีไซส์นี้ไม่มีแล้วรุ่นนี้ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ ไม่มีอ๋อไม่มีแล้ว รุ่นนี้ล่ะมีไหม
รุ่นนี้มี
ยังมีอยู่อ่ะพี่ลงดึงมันไหน อ่ะทางนี้นะอ่าตรงนี้อ่า อย่างนี้ฮะ อย่างนี้อย่างนี้ไซส์นี้ขายยังไงพี่เนี่ย เนี่ยครับ
วันนี้ขายสองร้อย
สองร้อย
แต่ต้องทำสีแล้ว
ทำสีแล้วนะครับอ่าสีสั่งได้นะมี มีตัวอย่างสีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวอย่างสีให้ดูดีกว่าว่าจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่าเอ๊ะต้นนี้ทำสีแล้วเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เหมาะกับใส่แกะนะเขาแกะนี้สวยมากๆเลย
นี่ก็จะเป็น
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ลักษณะไม่เหมือนกันนะ
แล้วรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันหมายความว่าสีมันจะดูแจ่มกว่านะไม่เหมือน
อ๋อ อ๋อครับครับครับเข้าใจครับพี่ โอเคอันนี้ก็ร้อยแปดสิบนะพี่เนาะ ใช่ไหม
อันนี้ไม่อันนี้สองร้อย
ก็สองร้อยนะสองร้อยโอเค
สองร้อย ไซส์สามสิบคูณสามสิบกว้างสามสิบสูงสามสิบ
อ๋อโอเคครับอ๋อมีมีมีอย่างรีอย่างเงี้ยพี่เป็นรูปไข่ใช่ไหม
อ๋ออันนี้ไม่ได้ทำ
ไม่ทำแล้วอ่าโอเคครับไปเลยฮะ
เพราะว่างานงานเราทำใส่ไม้ตัวเองตอนแรก
อ๋อ อย่างนี้เขาเรียกกระถางขาสิงใช่ไหมพี่
ๆฮะ
ไอไอไอที่ผมแต่งรวมสั่ง
ใช่ใช่น่องสิงขาสิง
น่องสิงขาสิงอ๋อนี่น้องกำลังล้างอยู่นะฮะ ล้างแบบทำความสะอาดแบบนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาพี่เขียวกันพี่เขียวครับ
ครับผม
พี่เขียวพี่ พี่สอนบอกว่าพี่เขียวเพ้นเอง
ครับผม
เพ้นเองแล้วแล้ว มีความสวยงามมากๆเลย ทำไมมันถึงราคาหนึ่งพันบาทครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูพี่สอนบอกว่าราคาหนึ่งพันบาทมาดูกัน
โอเค
นี่
ทำไมถึงหนึ่งพันบาท
อ่าทำไมถึงต้องหนึ่งพันบาท
อ๋อ
นี่มาดูต้นนี่ครับ
ทำไมต้องหนึ่งพันบาท
ครับผม
อ่าใบนี้ถ้าจะเพ้นจริงๆก็อยู่ในเกณฑ์สี่วันหรือสามวัน
สี่วันนะฮะทุกคนนี่คืองาน
ครับผม
handmade นะครับนี่คือ
พอจะครบทุกด้านไง
อันนี้อันนี้คือสี
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จสีอะคริลิกสีอะคริลิกสีของตาช้างเรานี่เนี่ย
สี เหรอฮะ
ครับผม
เพื่อนๆดูนะเนี่ยครับ เป็นงานที่ทำด้วยมือนะครับแล้ว
แต่ ถ้าใครสั่งกันแล้วผมก็จนเลยอ่ะ
ใช่
สั่งเยอะผมก็จนเลยเพราะว่าผมเหลือวันละสองร้อย
สี่วันก็ตกวันละสองร้อยอย่างที่
อันนี้ไม่เสร็จอันนี้เพิ่งจะเริ่มเริ่มทำ
อ่าสี่วันก็คือสองร้อยนะฮะ นี่ครับดูฮะ การ
อันนี้อันนี้นี่งานงานยังไม่เสร็จสีสียังไม่เสร็จ
การเพ้นสีอันนี้อันนี้คือสีนะ เอาไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเนี่ยฮะ
หมดฮะ
นี่ขนาดจะไม่เสร็จนะฮะทุกคนดูนะฮะ
อันนี้เริ่มเริ่มใกล้เคียงแล้วอันนี้อ่าอันนี้เริ่มใกล้เคียงแล้ว
นี่ เริ่มใกล้เคียงแต่ด้านนี้คือเสร็จอันนี้อันนี้
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเรียบร้อยอ่ายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จดีนะ อ๋อพี่เขียวมีตัวอย่างกระถางที่เสร็จแล้วไหมครับมีรูปไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอามาแปะลิงก์มาให้เพื่อนๆดู
มี มีมีเลยครับ
มีเดี๋ยวพี่รบกวนส่งส่งผ่านทาง
ครับผมเดี๋ยวผมส่งไปให้
ทางนี้โอเคครับพี่ โอ้โห แล้วแล้วสมมติว่าถ้าเป็นกระถางเอ่อกลมๆแบบนั้นน่ะสามารถสั่งเพ้นได้ไหม
แล้วเขาบอกว่า
ได้ได้ครับ
แต่ว่าต้องมีราคาเดี๋ยวคุยกันนอกนอกรอบอีกทีนึง พี่เขียวทำกระถางมากี่ปีแล้วฮะ
ของ
แบบเนี้ย
แต่อะไรจะออกมา
แบบแบบนี้น่ามันประมาณถ้าถ้าเริ่มทำกระถางจริงๆน่าจะสิบกว่าปี
แต่คุณบอกว่าเอาแนวทะเลเราก็ทำได้ ก็จะเป็นแนวหิมะ
สิบกว่าปี
อ่าแต่งานแต่ผมอยู่งานนี้มาตั้งแต่เด็กเลยงานเพื่อแกะเพื่อ
เดี๋ยวจะให้
อ๋อ
ปั้น
ภาพเปล่าแต่พี่เก็บภาพ
อ๋อว่าแล้วใช่ไหมถึงแบบว่า
ทำเงี้ย อ่า
คือพี่เขียวเนี่ยสรรสร้างงานขึ้นมาด้วยตัวเองเลย
ตัวเองเลยยังทุกวันยังไม่เคยเห็นคนทำกระถางเลยเนี่ย
<laughs> แบบนี้นะแบบนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือคิดเองหมดเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
คือคือไม่ได้ลงไปเรียนที่ไหนเลย
อ๋อไม่ได้เรียนเลย
คิดเองอะไรเองทั้งหมดเลย
และมีอยู่ใบเดียว
อ๋อใช้ประสบการณ์
ทำอยู่ใบเดียวสิ
ใช้ประสบการณ์นะฮะในในการในการแบบสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
พาเพื่อนๆมาดูสีดีกว่าว่าทำไมทำไมสีที่ถึงติดทนนานผมใช้มาสี่ปีแล้วเนี่ยไม่เคยต้องทาสีใหม่เลย
ช้างไงเอส
อ่ะอันนี้อันนี้
ซี จี
อันนี้อันนี้ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ห่วงไม่ห่วง
ไม่ห่วงนี่ฮะดูครับ
เอส ซี จี
ของ เอส ซี จี นะครับทุกคนมันทำไมถึงทนมากนะครับเป็นอย่างนี้นะแล้วก็คือมีแต่ว่าคือพี่ก็
ครับผม อ่าถ้าเขียนเพื่อเขียนทองก็ทนดิเพราะต้องใช้ของลีลาวาถ้าคนจะรู้จักลีลาวาตัวนี้หาซื้อยากตามตลาดจะไม่มีขาย
เอ้าเหรอพี่
อ่าไม่มีขาย
สีทองนะฮะ
อ่า
นี่
ตัวนี้ตัวนี้ก็พันสอง
กระป๋องนึงเหรอฮะ
ครับผม
ทาได้กี่ใบเนี่ยพี่นิดเดียวมั้ง
ก็เขียนไปเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวมันมันหมดจำไม่ได้หรอกกี่ใบ
โอ้โห โอ้โหเนี่ยพอพอใช้สีทองตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่ครับ
ภาพใน
สีทองคือแบบนี้นี่เลยครับ
มันจะทนจะทน
มันจะติดทนนานแล้วผมใช้มาสี่ปีแล้ว นะฮะไม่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 ร่อนไม่ไม่ลอกด้วยนะฮะแล้วก็ไม่บวม
เอาไปจมน้ำก็ได้จมน้ำก็ได้
จมน้ำได้
จมน้ำเลยเดือนสองเดือนจมไปเลยได้หมด
<laughs> พี่เขียวพาไปดูที่จมน้ำดีกว่านี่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 ต้นนี้เลยหน่อยเนี่ยข้างหน้าเลยฮะ
อ๋อ อ่า อ่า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 
นี่นะที่พาไปดูที่จมน้ำเลยดีกว่าว่าทำไม
อ่า
ทำไมถึงมั่นใจว่าเฮ้ยกระถางเราแน่นอนสีเราไม่ร่อนไม่พไม่พอง
อันนี้ อันนี้มันกะอันนี้อีกแบบอันนี้เก่าจัดอันนี้เก่าจัดอันนี้จนเก่าจัด
อ่า เก่าจัดแล้วอันนี้คือยังไม่ทำความสะอาดนะทุกคนนี่
อ่า ยังยังเลยปล่อยยังไม่เคยทำความสะอาด
นี่ฮะคือจมน้ำมันงัดขึ้นมา
อ่าอย่างงู้นอย่างงู้นเอออย่างงู้นก็ได้อ่างั้นขึ้นมาก็เป็นอย่างงู้นด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขียวทำทำหลายมีหลายสีนี่
อ่าใช่
อันนี้อันนี้อย่างนี้สีหนึ่งแล้วอย่างนี้เขาเรียกสีอะไรนะครับพี่
อันนี้ ก็
สีอะไรเขาเรียกอะไร
สีแดงเขียนทอง
แดงเขียนทองอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านนู้นครับ ลงได้ไหมพี่ใช่ไหม
พอได้อยู่พอได้
พอได้อยู่เนาะโอเค ลายนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูนี่ อันนี้เป็นอะไรครับพี่อันนี้เขาเรียกอะไร
อ่า ก็อันนี้แบบใช้สีสีของมันเขียนเองเนี่ยสีตาช้างเขียน
สีตาช้างแต่อันนี้เขาเรียกเอ่อพี่มีชื่อเรียกไหมฮะเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากอยากสั่ง
อ๋อ
อันนี้
อ๋อกระถางกลมห้าสิบเซน
อ่าอันนี้เป็นสีดำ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 กับขาวเหรอพี่
เอาไปตก ใช่
แต่ไม่ได้เขียนทอง
อ่าไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนทองแบบนี้อย่างนี้ก็ราคาเดียวกันไหมครับพี่
อ่าเท่าไหร่สองร้อย
อ่าเดี๋ยวพี่มาดูด้านนี้นี่นี่นี่ผมผมมีอีกสีหนึ่ง นี่
ทำไมทำไมไม่เห็นกระถางที่เขียวเพราะจมน้ำหมดเลย
ใช่ใช่ นี่ครับแล้วผมที่พาเพื่อนๆไปดูเมื่อกี้เนี่ยไม่ไม่ร่อนนะฮะสีไม่มีร่อนไม่มีแบบหลุดเลยนะ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมนะครับทุกคนเห็นไหมฮะเนี่ยแล้วมันแบบน้ำมันไม้มันโทรมไปพักนี่นี่คือสีอะไรครับพี่พี่เขียว
ก็สีก็สีตาช้าแหละ
อ่ามันมันมันชื่อมีชื่อเรียกไหมสีดำสีดำกับน้ำตาลเหรอพี่
อ่าใช่สีปัด
อ๋อสีปัดนะนะรุ่นนี้คือสีปัดนะครับทุกคนรุ่นนี้สีปัดนะครับแล้วก็ยังไงก็ สามารถสั่งพี่เขียวได้นี่ประมาณนี้ใส่แล้วก็สวยๆประมาณนี้ครับ
อันนี้จมน้ำไว้ยังไม่เช็ดไม่ล้าง
จมน้ำจมมากี่กี่เดือนนะพี่
ถ้าจมน้ำนี่เข้าเข้าเดือนที่สองแล้ว
เดือนที่สองอะ <laughs> เห็นพี่เขียวนั่งร้องเพลงบนหลังคา
ด้านด้านนู้นเลยด้านนู้นเลย
หลังคาด้านนู้นเลยเหรอฮะ
ด้านนู้น
อืม
ยังเละอยู่เลย
เละอยู่เลย นี่เนี่ยเนี่ยพอพอใส่ไม้แล้วก็จะประมาณนี้ครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยหน้าบ้านพี่เขียวเยอะนะแต่ว่าตอนนี้เหลือจะประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ก็เขียนนี่นี่คืองานเพ้นมือของพี่เขียวเองใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้งานเป็นภาพนูนภาพนูนแล้วก็เราเราก็
อ่า เพ้นเข้าไป
ริบริบเพ้นเพ้นอ่าเพ้นเข้าไปเป็นเป็นสีมั่ง
เพ้นเข้าไป มันเป็นงานเพ้นเองนะครับ โอ้โห นี่ครับประมาณนี้ แล้วกระถางนี่ไงที่ผมพาเพื่อนๆมาดูเมื่อกี้นี้กระถางนี่ครับนี่พอ พอแล้วจะเป็นประมาณนี้
อ่าอันนี้กระถาง แกะร่องแบบจีนอะแบบจีน
แกะร่องแบบจีน
อ่าชักร่อง
อ๋อชักร่องเอา
ชักร่องแกะ
อ๋ออย่างนี้คือแบบถ้าเกิดว่าสมมติตอนที่พี่เขียวแกะลายก็จะเป็นแบบว่าให้มันนูน
ไม่นูนแกะหลอกร่องลง
แกะ แกะร่องลงมาลึกเลยอ๋อ
แกะที่กระถางนี่เลย
โอ้ ไปดูกระถางกลมดีกว่าพี่นี่ กระถางกลมเอามาใส่แบ็คแบ็คโคลอนไม่ใช่แบ็คโคลอนอันนี้อันนี้ อันนี้แบ็คเมจิกอ่า นี่
นี่เราได้มาภาพที่จมน้ำอยู่นะ
อ่าครับจมน้ำแต่ว่าแบ็คนี่แบ็คเมจิกยังรอดได้นะทุกคน อันนี้อันนี้กระถางทรงกลมนะครับนี่ผมเห็นพี่ไอศูนย์ใช้ตอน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 ใส่แกะประกวดนะครับ ใส่นี่เลยนี่ก็รับทำนะใส่นี้ก็รับทำอยู่นะครับ นี่อันนี้แปดเหลี่ยมจีนนะครับ นี่แปดเหลี่ยมจีนนะครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูกระถางนะ ว่าทำไมผมถึงต้องใช้กระถางเจ้านี้เนี่ยครับเขาใช้วัสดุที่ดี ใช้วัสดุที่มีคุณภาพแล้ว เนี่ยพอเวลาจมน้ำหรือว่าโดนน้ำเนี่ย มันไม่หลุดล่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมตัดภาพด้านใน
ไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวนู้นสีสีตัวนู้นทำมาแปดปีแล้วมั้งเจ็ดปีนั่นน่ะ
ไหนครับพี่ ไหนต้นไหนครับ แปดปี
น่าจะเจ็ดเจ็ดปีเจ็ดปีเจ็ดปีได้
ตัวนี้แหละ
อ่า
ตัวนี้นี่ผมเห็นพี่จ่าพี่จ่าอยากได้อยู่ตัวเนี้ย
อ่าตัวนี้มั้งตัวนี้ว่า
นี่แหละตัวนี้เลยครับที่พี่จ่า
มันจมน้ำอยู่เนี่ยมันจมน้ำ
แปดปีแล้ว
จริงๆไม่สภาพนี้หรอก
ทาแว็กซี่ก็หายพี่ทาแว็กซี่ก็ใส่แล้วนะฮะ
อ่า
แบบนี้เลยฮะใส่เนี้ยใส่เนี้ยที่พี่จ่าชอบนะพี่จ่าเดิมชุมแสงชอบใช้กับแกะนะเพราะว่า ขอบมันสูงขึ้นครับพอขอบมันสูงขึ้นปุ๊บไม้กินอาหารได้มากขึ้นแล้วก็ไม้จะอยู่ได้นานนะฮะนี่ตัวนี้ ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมตัดภาพเข้าไปด้านในครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพมาหาพี่สอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามราคาอีกหนึ่งรอบนะครับว่าแล้วก็ช่องทางการติดต่อกับพี่สอนกับพี่เขียวว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ Facebook ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูเรื่องราคากันก่อนกระถางหนึ่งเมตรเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับพี่ไซส์นี้
ไซส์นี้ก็อยู่หกร้อย
หกร้อยนะครับอ่ะอันนี้อันนี้กระถางอะไรนะครับพี่ไซส์นี้
อันนี้หกสิบเซน
หกสิบเซนนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์นี้นะ
สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบเซนนี่สองร้อย
ห้าสิบเซนนี่สองร้อยรวมราคานี่คือรวมทำสีแล้ว
ใช่ทำสีแล้ว
รวมทำสีหมดแล้วนะครับอันนี้ที่ผมสั่งไว้นะ
ใช่
โอเคครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์เบอร์อะไรบ้างครับพี่เบอร์โทรศัพท์
ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองครับ
เจ็ดแปดศูนย์สามสองห้าสองแล้วก็
เจ็ดแปดศูนย์สามสองห้าสองนี่เบอร์ใครเบอร์พี่สอนหรือเบอร์พี่เขียว
เบอร์พี่เขียว
เบอร์พี่เขียวนะครับโอเคแล้วอีกเบอร์หนึ่ง
ถ้าเป็นเบอร์พี่ก็
ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
เจ็ดสองเก้าเก้า
เจ็ดสองเก้าเก้าต้องบอกไว้ก่อนทำได้วันละกี่ใบนะพี่
ก็ประมาณสิบใบสิบใบ
ทำวันละสิบใบพี่สิบใบที่ผมถามพี่เมื่อกี้เนาะสิบใบก็คือจะไล่ไปก็คือไซส์หนึ่งเมตรใบหนึ่ง
สิบใบ สิบใบนี่ก็คือ
อ่ะ
หล่องานนะไม่ใช่เก็บงาน
อ๋อหล่อหน่อขึ้นแบบได้หล่อหล่อขึ้นตัว body ได้ประมาณวันละสิบใบนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
อาจจะจอช้าหน่อยแหละแต่ว่าขึ้น
ช้าต้องเก็บงาน
เก็บงานทำสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะช้านิดนึงนะครับโอเค
ใช่เก็บรายละเอียด
Facebook ล่ะครับพี่มีไหม
Facebook ก็ ช่างเขียว
ช่างเขียวนะครับ
เมืองสิงห์
ช่างเขียวเมืองสิงห์
กับ
อ่ะ
สอนดีไซน์
สอนดีไซน์เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ทั้งคู่เลยช่างเขียวเมืองสิงห์นะครับแล้วก็สอนดีไซน์
ใช่ จ้ะ จ้ะ
อ่ะฮะคือต้องบอกไว้ก่อนอันนี้คือราคาที่ส่งที่ส่งหน้าหน้าโรงปั้นนะ
ใช่
ที่ส่งหน้าโรงหล่อนะไม่ใช่ราคาหน้าร้านนะราคาหน้าร้านที่เขามารับไปขายนี่ต้องให้ให้เขานะเพราะว่าเขาต้องมีกำไรบ้างนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ราคาพิเศษแบบนี้ก็ต้องมาหาพี่
ใช่ใช่ อ่ามาที่นี่เลย
มาที่นี่เลยนะครับมาหาพี่เขียวกับพี่สอนนะ
จ้ะ จ้ะ
ตัวเองกันเองมากๆเลยวันนี้ขอบคุณพี่เขียวแล้วก็พี่เขียวไปไหนอยู่นี่อ๋อขอบคุณพี่เขียวครับพี่แล้วก็ขอบคุณพี่สอนด้วยที่มาแนะนำเรื่องกระถางนะครับแล้วก็ปั้นกระถางให้ผมอย่างด่วนเลยผมสั่งแค่สัปดาห์เดียวเองได้แล้วนะฮะขอบคุณมากๆครับพี่วันนี้ผมลาไปก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่